บัด <coughs> บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Mike Vithawat บางพระไทยา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปีหลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกขัง สเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเต จันตลิกเขวิมาเน ทีเปรเทจคาเม ตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชาลถาลวิสเม ยัคขคันภนาคาติตันตา สันนิเกยังมุนิวานวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสตถิเมตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสตถิเมตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสตถิเมตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมะหุตุสัมภุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมะหุตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมะหุตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อรโขจตุนนัง สุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโข ภควาสเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะ ภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคถาปเสยมติ อรโขตาเทวตาเสยถาปินามาภลวาปุริโสสมาชิตังวา พหังปเสริยปสาริตังวา พหังสามิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสีมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตัมสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิกะสังคันติ อรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิกขโวสมัทังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถิวาเนตานิคะอินเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ อรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหาจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจคุมตาสุทันทาสุสูนคาติ อรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติ อรโขภควาภิกขุอมันเตสิเยวินเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเย เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตัมปทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัขสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิ ยะถาภุมมา ตถาสิตา เยสิตา คิริคัพพรัง ปหิตัตตา สมหิตา ปุถุสิหาวาสลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลา เพโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานัฏฐาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานทัสนัง อเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานนามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาบุภาอหุงตัญจสพังพิญญายะววะคิตวานัจคุมาตโตมติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานัฏฐาภิกขโว เยวหังกิตอิสามิคิระหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ชะสหัสสาเหมวตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสระสสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุ ภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคายโกเวปุลสนิเวสนังเพโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคายโกโสภคาสมิติวนังปุริมัจจทิสาราชาทัตตระโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจทิสาราชาวิรุโหตปัสสาสติกุกันทานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปชิมัจจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุ ภิกขุนังสมิติวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมัติสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลมนะทังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเจจันเยจระโชคันธภาสหราชูภิมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตักชกากามพลสตราอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอรวโนมหานาโคโสมคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามัสสีสุปนโตเขมมากาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมกาสุพุทธังชิตาวิชิรหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิพุตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทมุปะขมุงสมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสหลีจะอสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโคปะคาปุรินทโททัสเสเตทัพทากายาสเปนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชาลมหิสิขาริวาอเดตกาจโรชาจาอุมมาบุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจาอจุตาจาอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเปนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา กิทาปทุสิกาอากูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวา เยโลหิตวาสิโนปาทคามหาปาทคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัพทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวนิโน นามวะเยนะอคัญชุง เยจันเยสติสาสหปวุตชาติมขีลังโอคาตินามนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจาปุตตาติมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสปคัสมิติงวนังสหัสพัมมะโลกานังมหาสพัมมาปิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยสัสสิโสทัสเสตถะอิสระอาคูปัจเจกาวะสวัตติโนเทสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมารเสนาภิกาเมปัสสะกันทัสสะมันทิยังเอถาคันถะพันธะระเคนะปทามถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจินังติ อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสารกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุตโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสพังปิญญายะวะคิตวานจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตระเกหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุรธิอุรธีนทีนทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพละนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมภีนาเคนธนาคีปีศาจภูจกาลี ภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุตธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลคันทกะชัยยะชัยยะคชคนนตุรงสุการภุชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาชุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตลิส สัทธาสุชยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะรัคเส สุระภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะรัตทิราสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอาหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะวะเนเตโยจักเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปชุนโหกุมารโรทตรัตถโก อัฏฐารัสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสุทธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสะ พระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเรภิเสเกสปพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุมุตโตจสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันธเถปทักขิเนเออัฏฐารธาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนตุพลโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุ สัพพทารักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปทนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาปจุทวาเตสังนิวเรนตุจะสัพพทากายาสุขังทิตาสุขังอรหันตุยัง อรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เช ตะวะเนอนากปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตัทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวรติวิภัชติอุตตนิกโรติสเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภัชติอุตตนิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเพติปทาเปติวิวารติวิภัชชติอุตตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทามโวจะภควาอนัต อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นันวาคะเมยะ นะปาฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่ไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตังปะหีนันตัง อปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิตัง อสังกุปังตังวิทามนูพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัญเชวะกิจจมัตตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งเป็นสิ่งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสสติจักนอนทับ ปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวรสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและที่กำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตัตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมัง สพเพหิ ภเตหิกตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีกายุกาสถาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอา จาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนคตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสัมมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตังหิงตาธรรมทาเนนะ ภวันตุปูชิตา โสเถงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปานภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชายปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสากรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราชปุคคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอาราชัง นิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราโชปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีรังคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันจันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ